เฮ้ย ได้ ไปไหน
ไปทำงาน
ไปไหน
ไปทำงาน
ไม่ต้องไป
เอาเก็บมาฉันไป ไม่ไปบ้าอะไรล่ะไปแล้ว
ฉันเปลี่ยนใจแล้วไม่อยากแกไป
ไปใจบ้าอะไรนะเขาแล้วไปแล้ว
มาอยู่กินขนมเขาก่อน อุ้ย ไปแล้ว โอ้คน ไม่มีใครอยู่ช่วยเขาทำอาหารแล้ว แกกลับมาทำไม คะ มันกลับมาทำไมวะมันว่ามันไม่ไปแล้ว แกกลับมาหาฉันเหรอ
เอามาตรวจ ATK ไป
แกคิดถึงฉันหาเลยเหรอ
คิดถึงพ่อเลย
ไม่เขินทำไมอ่ะ
เคยไปก็จะไปแล้ว
เฮ้ยกลับมาหาฉัน
ไปไม่ต้องมาเรียนถ่าย
โอ้คิดถึ
ไปแล้วเราจะไปไม่ทันแล้ว
ง ดูดิ ทัชชี่ต้องไปออกรบนะคะที่ช่อง SPD นะคะทุกคนไปติดตามได้แต่ว่าเขาเนี่ยอยู่บ้านนะคะทุกคนวันนี้นะคะเขามาทำเมนูสุดฮิตจากเกาหลีค่ะทุกคน เมนูถุงแก้วน้ำแข็งนะคะทุกคนถุงแก้วใสนั่นเองมาดูกันนะคะทุกคนว่าเมนูสุดฮิตจากเกาหลีเนี่ยเขาจะทำรอดไหมแต่ก่อนอื่นนะคะขอไปดูก่อนว่ามีของเหลืออะไรในตู้เย็นบ้างนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ตู้เย็นคือรกมากเขาต้องการเคลียร์ตู้เย็นไปค้นตู้เย็นก่อน ตู้เย็นโคตรรก เอาอะไรดีโอ้โห ทุกคนนี่คือขนมเปี๊ยะที่อยู่มานานมากแล้วนะคะน่าจะใช้ได้อยู่แล้วเนี่ยอุ้ยมีทาร์ตไข่ทุกคนของทาร์ตแน่เลยไดฟูกุวิสตรอเบอรี่ก็ใช้ได้ทุกคนโอ้โหอันนี้คือเก่ามากทุกคนอยู่มานานมากมันเป็นบราวนี่ชาเขียวของเขาเองทุกคน โอ้ยเหลือหนึ่งคู่พอดีเลย มีเห็ดนะคะแต่เขาคิดว่าเห็ดเอามากินกับน้ำตาลอ่ะมันจะรอดเหรอมะนาวน้ำตาล ลองชีสแผ่นหัวหอมน้ำตาล ไม่น่ารอด ก็มาค่ะและนี่นะคะคือสิ่งที่เราได้มาจากตู้เย็นนะคะอันนี้ไม่รู้หมดอายุไปหรือยังนะคะขนมเปี๊ยะของเขาเนี่ยบราวนี่ชาเขียวค่ะทาร์ตไข่ทุเรียนชีสแท่งดังโงะสตรอเบอรี่ซื้อมาเมื่อวานเลยทุกคนแล้วก็มะนาวเนยไดฟุกุ โคตรเยอะทุกคนนี่คือของเหลือในตู้เย็น เริ่มแรกทุกคนเราจะปอกสตรอเบอรี่ก่อนนะคะทุกคนเราจะไม่ใช้ก้านเขียวๆนะคะทุกคนเพราะว่าถ้ามันเครื่องมันจะไม่สวยค่ะตัดทิ้งเลย ตัดหัวทิ้งทุกอันเลยนะคะ ต่อมานะคะทุกคนเราต้องเอาสตรอเบอรี่ทั้งหมดเนี้ยไปเช็ดค่ะเพราะว่าสตรอเบอรี่อ่ะพอล้างมามันจะมีความแฉะชื้นนะคะทุกคนแล้วมันจะไม่ติดกับน้ำตาลนะคะ ทุกคนเขาจะลองเสียบไม้ดูนะคะตรงกลางเลย ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ฮึบ เฮ้ยได้ทุกคนเพราะว่าเสียบไฟแตกแน่ๆเอานะ เฮ้ย ไม่แห้งแล้วทุกคน เสียบแนวนี้จริงๆเหรอถ้าสมมติเราเอาไม้ออกอะไข่ไม่ล้มเหรอ
ก็มีสิทธิ์นะคะ
ใช่ไหมไม่ใช่มีสิมันล้มแน่นอนเฮ้ยมาทุกคนเราต้องดูองศาด้วยนะคะเพราะว่าสุดท้ายเราต้องดึงไม้ออกมันจะกลายเป็นถุงไงเอาจริงเสียบทุเรียนเสียบยังไงอะเสียบตรงๆเหรอ
เสียบแน่นอน
มันตั้งได้ป่าวะลององศา ไม่น่ารอด ทุเรียนค่ะทุกคนเขายังไม่เคยกินเลยไดฟูกุแบบเคลือบถุงกับกรอบอะทุกคนมันต้องฟินมากๆแน่เลยมันนุ่มนิ่มมากจิ้มไปตรงกลางเลยครับ อุ้ยทุกคนเขาว่านี้ได้ส่วนมะนาวนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาปอกก่อนนะคะทุกคนเพราะเราไม่สามารถเสียบไปแบบนี้ได้ มะนาวแบบแข็งอ่ะกินได้เหรอกินยังไงอะถามจริง ทุกคนมันติดเปลือกไว้ด้วยอะดูดิเนี่ยตรงขาวๆเนี่ยไม่รู้เอาออกไงอะ สูตรนี้นะคะเขาไปดูมานะคะทุกคนเขาบอกว่าง่ายมากใช้แค่นี้เลยทุกคน น้ำตาลกับน้ำเทน้ำตาลลงไปก่อน แล้วก็ตามด้วยน้ำค่ะทุกคน คนครั้งแรกพอนะทุกคน และที่เหลือ ห้ามคนเด็ดขาดเพราะว่าถ้าเราไปคนมันนะคะมันจะขุ่นทุกคนแล้วก็รอจนกว่ามันจะเดือดเป็นแบบผุดๆเลยทุกคนใช้ไฟอ่อน ทุกคนคะตอนนี้น้ำตาลของเรานะคะกำลังเดือดผุดๆเลยให้รอนะคะจนน้ำตาลเนี่ยเป็นสีเหลืองทองค่ะเนี่ยทุกคนมันจะแบบว่าสีเข้มขึ้นนะคะทุกคนแล้วมันก็จะแบบมีฟองเยอะมากเลยเห็นปะรอบๆเราก็เอาแก้วกระดาษธรรมดาเนี่ยทุกคนตัดตูดทิ้งก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะตอนนี้ต้องปิดไฟให้มันไม่มีฟองก่อนนะทุกคนมันจะต้องไม่มีฟองเลยนะคะทุกคนรอมันจนแบบว่ามันนิ่งนิดนึง ใช่ป่าวะ
อืม ปิดไฟยังอะพี่
ปิดแล้ว ว่าเราคิดว่ามันน่าจะได้แล้วนะเขาไม่รู้มันได้หรือยังอ่ะเขางงแล้วทุกคนเนื่องจากว่า ฟองของเรานะทุกคน มัน ไม่เยอะ เดี๋ยวเขาลอง มันจะต้องเหมือนลูกโป่งอะทุกคน มันไม่เป็นลูกโป่งแสดงว่ายังไม่ได้นะทุกคน ต้องรอมันเย็นกว่านี้หน่อย ทุกคนมันไม่ใสเหมือนคนอื่นเขาอะดูดิ มันดูเป็นเกล็ดๆอะไม่ยืดด้วยอะแปลกจัง ต้มต่อ
ต่อนะพี่ น้ำตาลหรือเปล่า
ฮะ
ช่างมันเถอะค่ะ
แต่เขาใสมากเลยเนาะ แต่ของเราไม่ใสเลยอะ ทำไม ทุกคนตอนนี้เขาเริ่มทำมั่วนะเพราะว่านี่เขาทำตามสูตรอะมันไม่รอดอะทุกคน เราควรจะหยุดแล้วไหมอะเราควรจะหยุดแล้วเนาะ เราควรจะหยุด
หยุดเถอะ หยุดทำ
เฮ้ยนั่นเราปออีกหม้อนึงที่เขาทำสำรองว่าเป็นเงี้ย คล้ายแบบกว่า หม้อนู้นนะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวรอมันเย็นนิดนึงนะคะทุกคนแล้วดูว่าใสไหม มาลองกันอีกรอบค่ะทุกคน จุ่มลงไป ข้างในมันจะต้องเหมือนลูกโป่งนะทุกคน เฮ้ยเหมือนเลย แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ ปักลงไปเลย เฮ้ย ได้ เฮ้ยได้ทุกคนมันได้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยร้อนร้อนโอ้ my god ได้ถุงแล้ว แต่มันตั้งสตรอเบอรี่ไม่ได้อะ เพราะว่าเขาเสียบสตรอเบอรี่ผิดด้านทุกคน ถ้าเสียบด้านเนี้ยมันก็จะตั้งได้เขาขอลองนะ ทุกคน เอาแล้วนะคะ 1 2โอ้ ทุกคน สูงเลย ค้างไว้แป๊บนึงนะทุกคน อยากให้มันแบบตั้ง อุ้ยทุกคน ใช่ แบบนี้แหละถูกแล้ว มันต่อมาว้าย
ทำไมเป็นงั้นล่ะพี่
ทำไมเป็นงั้นอ่ะ มันร่วงอ่ะทุกคน อ้าว แข็งเฉย เอาจริง แข็งเคย แข็งเฉย แข็งติดกับแก้วเฉยเลยทุกคน สรุปพังปะเนี่ย อ้าว
พี่ไม่เอาไม้ออกแล้วเหรอ
ต้องเอาออกที่หลัง อุ้ย ยาวมาก อุ้ยมันไม่หลุดอ่ะ อุ้ยแต่เหมือนถุงพลาสติกเลยอ่ะทำไงดีวะ ไม่เหมือนในแบบอ่ะ สงสัยมันร้อนเกินไปทุกคน สงสัยต้องทำใหม่ ไม่ ยากจังทุกคนปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ คือพอเราทำมันไปสักพักอ่ะ มันไม่ตั้งเหมือนของเขาอ่ะ มันเป็นอย่างเงี้ยสุดท้ายมันก็ยุบแล้วก็หดตัวลงนะคะ ทุกคนเขาก็ไม่รู้ว่าทำไมเดี๋ยวเขาจะลองใหม่นะจุ่มโป๊ะ แต่ทุกคนตอนนี้มันเหมือนจะตั้งใช่ปะ แต่พอสักพักหนึ่งอ่ะ มันก็จะหดเหมือนเดิมเว้ยมันจะตั้งหรอ มันไม่ตั้งเหมือนเขาอ่ะ เนี่ยมันเริ่มเหี่ยวลงเรื่อยๆเลยเว้ยเขาไม่รู้ว่าทำไมเขาทำแล้วมันตั้งได้อ่ะ แต่เขาทำไม่ได้อ่ะ แต่เขาทำไม่ได้อ่ะ เนี่ยพอย้วยนิดเดียวอ่ะร่วงแล้วทุกคน เห็นนะ มันไม่แข็งอ่ะ ตรงนี้เหมือนตั้งแล้วทุกคน เหมือนตั้ง ปึ๊บ ไหวแล้วนะ เนี่ย มันไม่ตั้งเว้ยทุกคนเขางงมากเขาทำได้ยังไงอ่ะ เขาต้องใหม่อันนึงแล้วทุกคนเผื่อมันจะรอดทุกคนเขาได้ค้นพบวิธีแล้วค่ะทำให้ดู พอเราเริ่มรู้สึกว่ามันน่าจะอยู่ทรงได้เราก็ใช้กรรไกรตัดเลยค่ะทุกคน เย็บเนี่ยทุกคนก็จะอยู่ในถุงแล้วเราก็เอาไม้ออกนะคะ นี่เฮ้ยอันนี้ดูดีเลยทุกคน ถึงมันจะสูงไม่มากเหมือนในแบบแต่ว่ามันก็ใช้ได้เลยนะคะนะ มันตั้งขึ้นทุกคนแต่แค่ไม่สูงมากนะคะ ถือว่าใช้ได้อยู่ ทุกคนคะตอนนี้เราได้สตรอเบอรี่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองกับอย่างอื่นบ้างเนาะงั้นเอาเป็น มะนาวนะทุกคนจิ้มแล้วนะคะ ชึบ ดึง นิดเดียวพอ ค้างไว้ ทุกคนวันนี้เขาว่าขี้น้องเขาทำไมอะทุกคนใส่ไดฟูกุแล้วนะคะทุกคน ไม่ได้ฟูกุใหญ่ กว่าแก้ว โอ้ ไดฟูกุ รอดไหม เห็นสภาพศพอันอื่นแล้ว อุ้ยเติมไม่ได้เลย อุ้ย ทุกคนเป็นเงี้ยที่รอบนอกน้องมันมีความแบบว่าแป้งนะทุกคนทำให้น้ำตาลมันไม่เกาะเว้ยมันก็เลยไม่ติดนะคะส่วนที่เหลือพังแล้วอ่ะ เราทำไงดี ดังโง่นะคะทุกคนมาดูว่ามันจะเป็นยังไง ถุงดังโง่ อุ้ยตั้งได้เฉยเลย โอ้ my god ถุงขาดเอาใหม่ทุกคนทำใหม่ ทุกคน ลองเอาไม้ออกนะ หวายเอาไม้ออกไม่ได้ค่ะ อุ้ย ทุกคนเขาจะลองทำผงสตรอเบอรี่อีกรอบนะคะ ในที่สุดนะคะเราก็ทำมันสำเร็จค่ะ ถุงเลยทุกคนดู แต่สตรอเบอรี่เอียงไปหน่อย เอาไว้อันนี้ อ้าว ถุงชีส
แปลกๆนะพี่
นั่นดิเหมือนน้ำตาลอะมันใช้ได้แป๊บเดียวเราต้องรีบทำมากเลยอะโอ้ ดึง ทำมาทั้งวันแล้วนะทีมงานบอกไปว่าเราทำตั้งแต่กี่โมง
11 โมง
ตอนนี้
จะบ่าย4 โมงเย็นแล้วพี่
ใช่ เราแบบว่ามีความพยายามมากอะทุกคน บอกเลยค่ะทุกคนว่าทัชชี่โชคดีมากที่วันนี้มันไม่อยู่ เพราะว่ามันไม่ค่อยเป็นอย่างที่คิดเท่าไหร่นะทุกคนแต่ว่ามันก็ถือว่าเราทำถูกแล้วนะคะทุกคนก็จะบอกว่าสูตรที่เขาใช้ทุกคนที่มันเป็นแบบความใสอย่างนี้ได้นะคะหนึ่งเลยนะทุกคนขนมสิ่งนั้นนะต้องเป็นขนมที่ไม่มีน้ำนะทุกคนสตรอเบอรี่หรือผลไม้มันจะทำยากกว่าน้ำตาลที่เขาทำแล้วมันขึ้นรูปแบบนี้นะคะ ทุกคนเพราะว่าเขาใช้ corn syrup นะทุกคนใส่เข้าไปนะคะยิ่งใส่เยอะเท่าไหร่มันก็จะยิ่งตั้งค่ะทุกคนแต่ข้อเสียนะคะยิ่งใส่เยอะมันจะต้องยิ่งรีบทำทุกคนไม่งั้นมันจะแข็งเร็วมาก ถึงจะได้ออกมาเป็นแบบนี้ เหนื่อยสุดๆ เกินไปอ่ะอยากลองอันนี้นานแล้วชีสห่อน้ำตาลนะคะทุกคน เฮ้ยทุกคนอันนี้เข้ามาก ชีสกับน้ำตาลเข้ามากๆเลยทุกคนอร่อยเลยอ่ะมันมีความเค็มๆแล้วมันก็เคลือบด้วยน้ำตาลหวานๆนะคะแต่ว่าน้ำตาลเนี่ยทุกคนอาจจะเห็นว่าดูมันเยอะใช่ป่ะแต่จริงๆตอนกัดเข้าไปมันบางมากเลยอ่ะเพราะอันนี้นะคะเหมือนแรปใสมาก ดู เหมือนทุเรียนที่ห่อแรปใสไว้เลยนะทุกคนทุเรียนเคลือบน้ำตาล โอ้ my god มันแปลกอะทุกคน เหมือนกินน้ำเชื่อมใส่ทุเรียนอะอยากกินเลยทุกคน หาทำ อันต่อมานะคะทุกคนเรามาลองเปรี้ยวๆกันดีกว่า โอ้โห ทุกคนอันนี้โคตรได้ มันเข้ามากเลยทุกคนน้ำตาลกับมะนาวอ่ะมันมีความเปรี้ยวแล้วมันก็มีความหวานแบบ อมเปรี้ยวอมหวานอร่อยมากอ่ะ รอด ต่อมาสตรอเบอรี่ เด็กฟันสตรอเบอรี่เข้ามาก มันต้องเข้าอยู่แล้วทุกคนเพราะเขาทำขายกันนะคะ หวานอมเปรี้ยวโคตรดีทาร์ตเคลือบน้ำตาลนะคะทุกคน โอ้ย มันต้องแย่มากแน่เลยอะ เฮ้ยทุกคนทาร์ตเคลือบน้ำตาลคือเข้ามากข้างนอกนะคะกรอบกว่าเดิม แล้วแบบตัวทาร์ตมันไม่ได้หวานขนาดนั้นอะมันเลยเข้านะคะทุกคนอันเนี้ย ไม่เหมือนบราวนี่ อย่างเงี้ยเลย ไม่ไหวแล้วนะติดมืออยู่นั่นแหละไปไดฟุกุเคลือบน้ำตาลค่ะ ในที่สุด คลิปนี้ก็จะจบสิ้นสักทีทุกคน เป็นการทำอาหารกี่ชั่วโมงเนี่ยเที่ยง6 ชั่วโมงเพื่อทำถุงใสนะคะทุกคน อย่าลืมไปทำกันนะคะทุกคนถึงมันจะทำยากเนี่ย แต่ว่ามันสวยนะทุกคนตอนที่มันตั้งอ่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เราจะมานะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย หันไปดูครัวดิ
อุ้ย
โอ้ย กล้องพังไปดิ
โทษทีพี่ ไม่น่าหันเลยพี่
ครัวพังแล้วทุกคนเราลืมเนยที่เราแช่ไว้ในช่องฟรีซอะ แต่ว่าตอนนี้น้ำตาลมันแข็งไปหมดแล้วอะทุกคนเราไม่น่าทำใหม่เลยดู มันไหม้แล้วอะ จบกันเอาตรงไม่ไหม้มาทำได้ไหมอะ มาแล้ว เนยเคลือบอย่าบอกว่าได้เฉย เฮ้ย คือยังไง มันได้เฉยเลยทุกคน มันกลายเป็นถุงแบบที่เราต้องการมาตลอด มันแข็งเป๊กและทรงตัวมาก ถุงเนย กินแล้วนะ เฮ้ย คน อย่าหาทำ เนยมันมันมากเลยทุกคน มันกับหวานมันเลยไม่เข้ากันอ่ะทุกคนพอค่ะ น่ากลัว
เธอ Tasty like ice cream รสชาติเปลี่ยนทุกวัน หวานพอดีกับฉัน Let me repeat เธอก็เหมือนของหวานของโปรดที่สุดของฉัน และถ้าได้รักมันเธอก็ไม่มีวันเปลี่ยนใจ